วันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตรงกับวัน ขึ้นแปดค่ำ เดือน สิบ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ ซึ่งถือว่าเป็นวันฟังธรรม ญาติโยมหลายท่านก็ รักษาอุโบสถศีล ได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เลย ถือโอกาสได้ คุยสิ่งละอันพละน้อยกับ ญาติโยมแล้วก็พระสงฆ์ ตั้งหัวข้อไว้เรื่องการเข้าถึงพุทธพจน์ พุทธพจน์นั้น บาลีก็คือพุทธวจนะก็คือหลักคำสอนของ พระพุทธเจ้า หลักคำสอนในพระพุทธศาสนา การที่เราจะเข้าถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เนี่ย สิ่งที่เป็น ตัวบันทึกหลักคำสอนก็คือพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนั้นเป็น คัมภีร์ที่ บันทึกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไตรปิฎกก็หมายถึง ปิฎกสามปิฎกแปลว่าตะกร้าหรือกระจาดที่รวบรวมหลักคำสอนเป็น เป็นสามหมวดเป็นหมวดพระ วินัยที่เราเรียกว่าวินัยปิฎกหมวดพระสูตรเรียกว่าพระสุตตันตปิฎกแล้วก็หมวดพระอภิธรรมเรียกว่าอภิธรรมปิฎก รวมกันก็เลยเป็นพระไตรปิฎกอันนี้คือส่วนที่เป็น เป็น หลักคำสอนหรือคัมภีร์ที่บรรจุหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อยากให้เราเข้าใจว่า พระไตรปิฎกเนี่ย ที่บรรจุไว้นี้ไม่ใช่ ที่เป็นพุทธพจน์หรือหลัก คำสอนพระพุทธเจ้า อย่างเดียว ในพระไตรปิฎกนั้นมีทั้ง ภาษิตของพระสงฆ์สาวก เป็นเถระภาษิตเป็น เถรีภาษิตของ ภิกษุณี หรือแม้แต่เทวตาภาษิตที่เป็น ภาษิตที่เป็นของเทวดาเป็นต้นเนี่ยก็มีอยู่ในปรากฏในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกจึงเป็นคัมภีร์ หลักฐานสำคัญที่ โบราณอาจารย์ท่านจึงพยายามที่จะประคับประคอง รักษากันมา การที่จะเข้าถึงหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาได้ พระไตรปิฎกจึงเป็น ต้นตอที่สำคัญ เป็นต้นตอสำหรับใช้สำหรับการอ้างอิง แต่ในขณะเดียวกันนั้นนอกเหนือจากพระไตรปิฎก ก็มีคัมภีร์ที่อธิบาย เนื้อหาสาระ ในพระไตรปิฎกให้เกิดความชัดเจนก็คืออรรถกถา รองลงมาจากอรรถกถาก็จะเป็น คำอธิบาย คำสอนอธิบายหลักในอรรถกถาซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ชัดเจนก็ เป็นฎีกา นะ พระอรรถกถาคนที่แต่งอรรถกถาอธิบายความเรียกว่าพระอรรถกถาจารย์ คนที่แต่งอธิบายอรรถกถาที่อธิบายแค่ใจความอรรถกถาเป็นฎีกาเราก็เรียกว่าพระฎีกาจารย์ ถัดลงมาก็เป็นพระ อนุฎีกาจารย์หรือว่าเกจิอาจารย์ อันนี้เป็น หลัก หรือว่า คัมภีร์ในพระศาสนา เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงหลักคำสอนในพระศาสนาได้ก็คือต้อง อิงอาศัย หลัก พุทธวจนะพุทธพจน์ที่เป็นพระบาลี ส่วนภาษาไทยที่เรา นำมาอ้างอิงกันนั้นเป็นเพียง เครื่องมือประกอบ ยังไม่สามารถที่จะใช้ อ้างอิงได้อย่าง เต็มที่อย่างเต็มร้อย เพราะบางจุดบางส่วนนั้น ครูบาอาจารย์ท่านแปลอาจจะจะถึงก็บอกว่าไม่ผิดพลาดก็อาจจะไม่ไม่เจตนาท่านคงไม่ได้เกิดไม่ประสงค์ที่จะเกิดความผิดพลาดแต่ว่า บางยุคบางสมัยเครื่องมือในการตีความคืออรรถกถาบ้างอะไรก็อาจจะไม่ชัดเจน ก็อาจจะตีความในส่วนนั้นไปคลาดเคลื่อนแต่เมื่อมีหลักฐานอะไรชัดเจนท่านก็เปลี่ยนแปลง เนี่ยเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น พระบาลี สุวิชาโนภวังโหติ เราแปลกันแต่ก่อนแต่เก่าว่า คนรู้ดีเป็นผู้เจริญ แต่พอรุ่นหลังๆมาไปค้นเจอหลักฐานอะไรต่างๆ ก็จะ ได้ความหมายที่แตกต่างกันไปว่า ความหมายที่แท้จริงนั้นท่านแปล <coughs> ในพระในอรรถกถาพระอาจารย์ท่าน ขยายความว่า คนที่ เจริญเนี่ย รู้ได้ง่าย นะ อันนี้ต้องไปดูในในในส่วนของ อรรถกถาหรือว่าพระไตรปิฎกที่ท่านท่านปรับนะปรับข้อความ ในบริบทนั้นๆนะอาจจะมีความที่ เปลี่ยนแปลงไป เพราะบางครั้งหลักฐาน เพราะฉะนั้นบางคน อาจจะอ้างทึกทักเรื่องของ พระไตรปิฎกภาษาไทยมาเป็นตัวอ้างอิง แล้วก็เป็นเครื่องมือในการที่จะ ตรวจสอบ หรือบางทีเครื่องมือที่จะ ข่มขี หรือกล่าวหาคนอื่นว่า คำพูดอย่างนี้ไม่มีใน พุทธวจนะบ้างคำพูดอย่างนี้ไม่มีในพระไตรปิฎกบ้าง นะ หรือว่า เป็นคำพูดที่นอกแนวบ้างอะไรบ้างต่างๆเนี่ย อันนี้ คนที่ ขาดความความขาดองค์ความรู้ หรือขาดความ เข้าใจในประวัติศาสตร์ทางพระศาสนา ก็อาจจะคือเกิดความ เห็นที่คลาดเคลื่อนไปได้ บางคนก็เกิดศรัทธาจนถึงขนาดที่ สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมานั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนอกนอกแนว นะ ต้องอย่างนี้เท่านั้นจึง ถูกต้อง นะ กลายเป็น ความคิดความเห็นที่เป็นสุดโต่ง เป็นอุปาทานยึดมั่นถือมั่น เป็นทิฏฐุปาทานยึดมั่นในความเห็นอย่างนี้ว่าถูกต้อง ซึ่ง ความเห็น ความยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องมันก็คงจะดีหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความเห็นในทางที่ เกิดมาจากการตีความเอาเอง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ แม้แต่การตีความ ในเรื่อง ไม่เชื่อคำให้เชื่อแต่คำพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่เชื่อคำพระสาวก ไม่เชื่อคำครูบาอาจารย์ ถ้าถามผู้รู้ทั้งหลาย ลองไปค้นหาเลยว่า พระพุทธเจ้าเคยตรัสอย่างนี้ไหม ไม่มี ยืนยันได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนี้ คนที่เอาคำพูดอย่างนี้มาอ้าง เป็นการอ้าง ตีความเอาเอง นะ เพราะถ้าเกิดเรา ไม่เชื่อคำครูบาอาจารย์ ไม่จำไม่เชื่อความเชื่อไม่เชื่อเชื่อมั่นพระสาวกต่างๆเนี่ย เราย้อนถามเป็นตรรกะว่า ถ้าเราไม่เชื่อคำครูบาอาจารย์คำเชื่อคำพระสาวกเนี่ย ให้เชื่อแต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ถามว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป สองพันห้าร้อย กว่าปี แล้วเราจะไปฟังพุทธพจน์ คำสอนพระพุทธเจ้าจากไหน ต้องเชื่อจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ผู้ที่ตีความว่าไม่เชื่อคำครูบาอาจารย์คำพระสาวกก็บอกว่า ก็ให้ดูจากพระไตรปิฎก ก็ถามต่อไปว่า พระไตรปิฎกเนี่ย ใครเป็นคนสืบทอดมา เราก็ต้องเข้าใจเลยว่าพระไตรปิฎกคนที่สืบทอดมาก็คือ พระสงฆ์สาวก พระสงฆ์สาวก ที่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์สาวก ในยุคถัดๆมา สืบทอดมาด้วยการ ด้วย มุขปาฐะปากเปล่าที่ท่องกันมา จนจนสังคายนาครั้งที่ห้าจึงมีการจารึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งหมดทั้งมวล เป็นผลงาน ที่พระสงฆ์สาวก สืบทอดกันมา หลังจากนั้น พระไตรปิฎกที่แพร่ไปในประเทศต่างๆก็อาศัยครูบาอาจารย์ได้ ตรวจสอบได้ แก้ไข ชำระให้ ไปในแนวทางที่ถูกต้องมากที่สุด พระไตรปิฎกนั้นมาจากไหน มาจากการเริ่มต้น สังคายนา หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สามเดือน เหตุผลก็คือ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเจ็ดวัน มีหลวงตารูปหนึ่งชื่อว่าสุภัททะ พอพระสงฆ์ ซึ่งมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระสงฆ์ที่ ยังไม่พ้นอาสวะกิเลสท่านก็เกิดความ เศร้าโศกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ ท่านที่เป็นพระขีณาสพก็เกิดสังเวคธรรม แต่มีหลวงตารูปหนึ่งชื่อว่าสุภัททะ ท่านบอกว่าเราจะร้องไห้ร้องร้องห่มร้องไห้เป็นทำไม พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ดีแล้วสิจะได้ไม่ต้องมาบัญญัติอะไรต่างๆให้เรา เกิดความลำบากในการปฏิบัติในการดำรงชีพของเรา พระมหากัสสปะเห็นว่า นี่ขนาดพระพุทธเจ้าปรินิพพานเพียงเจ็ดวัน ยังมีคนกล่าวโจ้งจาบ พระธรรมวินัยอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ต้อง งานหลักงานสำคัญ เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติก็คือต้อง ทำการสังคายนาพระธรรมวินัย ร้อยกรองพระธรรมวินัยรวบรวมพระธรรมวินัยให้เป็นหมวดหมู่ หลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระจึง เรียก พระสงฆ์เถรานุเถระที่มีความสามารถเป็นพระขีณาสพแล้วก็ได้อภิญญา มารวบรวมหลักคำสอน เลือกคนที่มีความเชี่ยวชาญ เช่นในด้านพระวินัยก็คือพระอุบาลีซึ่งพระพุทธเจ้าทรงยกย่องไว้ ในด้านพระธรรมก็คือ พระอานนท์ เดิมทีนั้นแยกเป็นสองส่วนก็คือพระสูตรและพระธรรม พระธรรมก็คือรวมทั้งพระสูตรและพระ อภิธรรมซึ่ง ได้แยกมาในโอกาสต่อมา เพราะฉะนั้นพระสงฆ์จำนวนห้าร้อยเนี่ย ก็ได้สาธยาย สอบทานกัน นะที่เคยฟังเคยจำมา อันไหนที่ พิรุธไม่ไม่ตรงกันแสดงว่ามีความคลาดเคลื่อนต้อง เอาให้ลงกันให้ได้ นะ จึงเป็น หลักคำสอนที่ ออกมาเป็นพระไตรปิฎก นะ แล้วก็นำสืบทอดกันมาเป็นสังคายนาครั้งที่สองสังคายนาครั้งที่สามจน มาถึงลังกา เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการสืบทอดโดยพระสงฆ์สาวกทั้งสิ้น หากเราไม่เชื่อไม่ให้เครดิต ไม่ให้ความสำคัญกับพระสงฆ์สาวกครูบาอาจารย์ เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อพระไตรปิฎกได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่ ด้อยค่า คำสอนของพระสาวก คำสอนของครูบาอาจารย์ที่อยู่ ในแนวของ หลักพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นเรื่องที่ ควรตำหนิ ไม่ควรชื่นชมสรรเสริญโดยประการทั้งปวง ยกเว้น พระสงฆ์สาวกรูปใด ครูบาอาจารย์รูปใด ที่สอนออกนอกหลักพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านั้นไม่ควร ยึดมาเป็นแนวทางไม่ควรยึดมาเป็นหลัก อ้างอิงหรือเป็นหลักปฏิบัติ ควรแก่การตำหนิติติ ถ้าอย่างนี้ ไม่มีใครว่าเลย เพราะหลักคำสอนของ โดยเฉพาะท่านที่พยายามที่จะยกประเด็นเรื่อง หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเนี่ย ให้พูดแต่หลักคำพูดพูดแต่พุทธพจน์พุทธวจนะเท่านั้น ไม่พูดหลักคำสอนไม่พูดคำ อื่นใด ถามว่าในความเป็นจริงเราทำได้ไหมไม่ได้ ถ้าจะพูดอย่างนั้นต้องเอาเป็นภาษาบาลี คุณไม่มีสิทธิ์เอาภาษาไทยมาพูด เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเป็นภาษาไทย พระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลี ต้องเอาภาษาบาลีมาพูดกันเท่านั้น แล้วก็ถ้ามีแนวคิดแบบสุดโต่งอย่างนั้น ก็ไม่สามารถที่จะขยายความได้เลย พูดกันอัตตาหิอัตโนนาโถจบไม่ต้องอธิบายอะไรคืออะไร พูดกันสุโขปุจจสาวชโยจบไม่ต้องพูดกันไม่ต้องอธิบายแค่นั้น ถามว่าใครมันจะเข้าใจ นะ อันนี้คิดแบบ คนธรรมดาสามัญเขาก็รู้ได้ เพราะฉะนั้น การเผยแผ่ อย่า เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ต้องมุ่งสำคัญถึงงานคณะสงฆ์งานพระศาสนา หน้าที่ของชาวพุทธทั้งหมด ก็คือ ปริยัติก็คือศึกษาหลักคำสอนให้เข้าใจชัดเจน ให้ถูกต้องปฏิบัติก็คือนำนำหลักคำสอนมา ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็จะเกิดผลเป็น แล้วก็จะ นำไปสู่การเผยแผ่ที่ถูกต้อง นะ ต้องมีปริยัติ แล้วก็ปฏิบัตินำสิ่งที่ศึกษาเราเรียนนำสิ่งที่ปฏิบัตินั้นไปเผยแผ่ นะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีหน้าที่ที่จะช่วยกันปกป้องคุ้มครองพระศาสนา เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อย่างแท้จริงก็คือการศึกษาในพระไตรปิฎกนั้นถูกแล้ว แต่หลักที่แท้จริงก็คือ ที่เป็นภาษาบาลี ถึงจะอ้างอิงได้ เพราะฉะนั้นการใช้โลโก้อะไรต่างๆที่มา บั่นรอนความรู้สึกหรือด้อยค่า นักเผยแผ่คนอื่นๆว่า เราเท่านั้นถูก คนอื่นผิดนั้น จึงเป็นวาทกรรมที่ ควรแก่ปัญญาชนควรพินิจพิจารณาว่า เหมาะสม ถูกต้อง หรือไม่ หากเป็นการสอนที่บิดเบือนอะไรต่างๆนั้นก็ก็อันนั้นก็ว่ากัน คือการอ้างคัมภีร์เนี่ย หากอ้างพระไตรปิฎก ก็ต้องเอาพระไตรปิฎกมา เปรียบเทียบมาเทียบเคียงกันว่า มันตรง ตามนั้นหรือไม่ แต่ถ้าอ้างไปแล้วไม่รับผิดชอบในการอ้าง อันนี้ก่อให้เกิดความเสียหาย เป็นสัทธรรมปฏิรูป เชื่อว่า พระเถระครูบาอาจารย์ท่านก็คง ไม่เห็นด้วย นะเพราะฉะนั้นเราพระสงฆ์ทั่วไปก็ต้องพยายามดู พยายามมอง ญาติโยมก็ต้องพยายามเข้าใจในหลักของ พุทธธรรมว่า อันไหนจริงอันไหนแท้ เกิดศรัทธาก็พยายาม มีปัญญาเข้าไปประกอบ อย่าไปนึกว่าเข้าถึง พระพุทธเจ้าโดยตรงต้องเข้าอย่างนี้ หลักคำสอนทุกอย่างให้เรา นึก นะ บางทีญาติโยมก็เคยถามว่า คนนั้นก็สอนอย่างนี้คนนี้ก็สอนอย่างนั้นตกลงอันไหนถูกอ่ะ อันไหนผิดนะ นะ บางทีพระสงฆ์เราเองก็ทำให้ ญาติโยมเกิดความแคลงใจ เกิดความสับสน ถ้าพูดแบบไม่เกรงใจก็บอกว่าเป็นคนเป็นคนสร้างบาป ให้กับญาติโยม ก็คือสร้างอกุศลจิต จิตที่เป็นอกุศลเนี่ยให้เกิดในใจของญาติโยม เกิดวิจิกิจฉาเกิดความลังเลสงสัย เพราะ ทิฏฐิมานะของตัวเองอันนี้ ถ้าพูดนั้นก็เป็นสิ่งที่ น่าพินิจพิจารณาว่าควร ตำหนิติจริงหรือไม่ นะ เพราะฉะนั้น สำคัญก็คือว่า ญาติโยมกำหนดว่า ถ้า เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ครูบาอาจารย์คนนั้นก็พูดอย่างนี้ครูบาอาจารย์คนนี้ก็พูดอย่างนี้งงไปหมด เราใช้เกณฑ์ในการวินิจฉัยได้ หลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็เอาง่ายๆเนี่ย เว้นความชั่วสร้างความดีทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นการเว้นความชั่วไหมล่ะ เป็นการสร้างความดีไหมล่ะ เป็นการทำใจให้สะอาดใสสะอาดบริสุทธิ์ใจสงบไหม ถ้ามันอยู่ในกลุ่มเนี่ยโยมทำไปเถอะครูบาอาจารย์จะว่ายังช่างท่านเลย นะ หรือว่าเราทำเราพูดเราคิดอะไรเนี่ย ไอ้ที่จะเป็นบุญเป็นบาปเป็นความดีความชั่วเนี่ย มันไม่มีใครรู้ดีเท่าเราหรอกโยม เอาหลักของ กุศลมูลอกุศลมูลมาเป็นตัว วินิจฉัย นะ กุศลมูลก็คืออะไรรากเหง้าแห่งการ ทำกุศลก็คือความดี อกุศลมูลก็คือรากเหง้าแห่งการทำอกุศลคือความชั่ว อกุศลมูลมีอะไรบ้างอะ โลภะความโลภ โทสะความโกรธ โมหะความหลงขาดปัญญา เราทำอะไรแต่แต่ละอย่างแต่ละอย่างลองนึกดูว่าการทำของเราเนี่ย มันเป็นผลมาจากความโลภความโกรธความหลงไหม ถ้าใช่นั่นเป็นเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นความชั่ว การพูดของเราเนี่ยที่เราพูดไปเนี่ย เจตนามาจากความโลภ มาจากความโกรธความหลงไหม ถ้าใช่นะนะคำคำพูดนะคำพูดเป็นคำพูดไม่ดีคำพูดเป็นทุจริต ความคิดของเราเนี่ย ความคิดมาจากความโลภความโกรธความหลงไหม คิดอยากจะได้ คิดแก้แค้นคนอื่น หรือว่าคิด ผิดจากทำนองคลองธรรมขาดปัญญา ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ เป็นความชั่ว แต่ในทางเดียวกันถ้าเกิดว่าเจตนาของเราที่ทำเนี่ยมันมาจากความไม่โลภ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กว้างขวาง ความไม่โกรธมีจิตใจมีเมตตากรุณาต่อคนอื่น ความไม่หลงทำอะไรไปด้วยสติด้วยปัญญาเข้าใจใน สิ่งที่เราทำทุกอย่างจะเป็น พิธีกรรมจะเป็นอะไรต่างๆถ้าเราทำอย่างนั้น โดย ไม่ได้มีความโลภไม่มีความโกรธมีปัญญาเป็นพื้นฐานอันนั้นเป็นกุศลคุณงามความดี หรือคำพูดอะไรที่พูดด้วย ไม่ได้พูดด้วยมุ่งหวังที่จะได้อะไร พูดด้วยเจตนา ไม่มีความโกรธมีความเมตตากรุณาคนอื่น พูดด้วย ปัญญาว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลหรือแนะนำคำให้คนอื่นนั้นพ้นจากปัญหาต่างๆแนะประโยชน์ให้ คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่เป็นกุศลเป็นความดี หรือแม้แต่ความคิดต่างๆคิดที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ไม่โลภไม่ได้อยากได้อะไร คิดเมตตากรุณาสงสารคนอื่นหรือว่าคิดทำอะไรต่างๆที่เป็นงานสร้างสรรค์ด้วยปัญญา อันนั้นเป็นความดีเท่านั้น นะ อันนี้เป็นเกณฑ์สั้นๆที่เราสามารถวินิจฉัยได้ว่า พฤติกรรมที่เราทำลงไปนั้น ถามว่า เราไม่ต้องปฏิบัติตามใครเนี่ย ที่อาตมาภาพพูดเนี่ยคือเกณฑ์ตามหลักของพระพุทธเจ้า พระพุทธพจน์โดยตรงเลยแหละนะ ถ้าใครจะเถียงใครจะมาว่าก็มามาว่าได้เลย นะยอมรับในสิ่งที่ ไม่ใช่การตีความเป็นการอธิบายเนื้อหาสาระตามพุทธพจน์เลย ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือเกณฑ์ในการ วินิจฉัยต่างๆว่า ไอ้หลักพุทธพจน์มากมาย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย เราจะไปเอาแนวไหน บางทีเกิดเคยเกิดความมั่นใจแล้วพอครูบาอาจารย์คนนั้นพูดคนมีชื่อเสียงคนนี้พูดโอ้ยเกิดความลังเลสงสัยตกลงจะทำความดียังไง เอาแค่นี้โยม เว้นจากความชั่วอันไหนเป็นความชั่วเว้นให้หมด นะ ความชั่วเป็นยังไงก็อย่างที่บอกก็คือเอาเกณฑ์ในการวินิจฉัย อันไหนเป็นความดีก็เอาเกณฑ์ในการวินิจฉัย แล้วก็เรื่อง ทำจิตใจสะอาดผ่องใสอันไหนมันทำให้จิตใจเราสงบได้การไหว้พระสวดมนต์ การเจริญสมาธิภาวนา การทำอะไรต่างๆให้ใจเราเป็นกุศลได้ทำไปเถอะ นะ อย่าให้นอกรีดนอกรอยกันแล้วกันแค่นั้นนะ โดยยึดนั่นยึดมั่นในอะไร ในหลักของพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรายึดมั่นในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำความดีไปโดย ยึดมั่นในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่าทิ้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราเปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอให้เราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้าถึงแบบไหนล่ะที่เป็นความยั่งยืนมั่นคงเข้าถึงองค์ธรรม องค์ธรรมของพระพุทธก็คือทำให้เรา เป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้ นะ เรารู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง นั่นคือคือองค์ธรรมของ ของพระพุทธ นะ เป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าปราศจากอาสวะกิเลสสะอาดบริสุทธิ์นั่นองค์ธรรมของพระพุทธ องค์ธรรมของพระธรรมก็คือความ ที่ใจของเรามีความสว่างไสวมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนอันไหนเป็นความดีอันไหนเป็นความชั่ว องค์ธรรมของพระสงฆ์ก็คือความสงบทำใจของเราให้สงบ ปราศจาก ความความชั่วทางกายทางวาจาทางใจนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้น หลักคำสอนหลักพุทธพจน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึงได้ นะบางที เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอย่าไป เกิดความวิจิกิจฉาลังเลสงสัยคนนั้นสอนอย่างนี้คนนี้สอนอย่างนั้น สำนักนั้นข่มสำนักนี้สำนักนี้ข่มสำนักนั้นนะจริงๆไม่ควรจะมาทะเลาะกันด้วยซ้ำไป แต่ว่า พวกเจ้าลัทธิทั้งหลายพวก เกจิทั้งหลายนั้นก็ต้องพยายามลดอัตตาลดมานะทิฏฐิตัวเองสอนผิดไหมอะไรไหม โดยอยู่พื้นฐานของหลักพุทธธรรมคำสอนพระเจ้าที่แท้จริง นะก็จะทำให้พระศาสนามีความ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็สามารถที่จะทำให้ สามารถนำหลักคำสอนที่แท้จริงไปสอนให้ญาติโยม ได้เข้าถึงธรรมะได้ อย่างน้อยมีความสุขในการดำรงชีวิตประจำวัน ในการดำเนินชีวิต เพียงพอแล้ว ก็จะ สืบปณิธานพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า จรถะภิกขเวจาริกัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป พหุชตังอิตายะเพื่อเกื้อกูลแก่มหาชน พหุชนะสุขายะเพื่อ ความสุขแก่มหาชนโลกานุกัมปายะเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก อัฏฐายะหิตายะสุขายะเทวมนุสสานังเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นปัดเป้าหมายของการประกาศ พระพุทธศาสนาก็คือ ประโยชน์และความสุขแก่มวลมนุษยชาตินะญาติโยมนะ เพราะฉะนั้นให้เรามีมีศรัทธาก็พยายาม ให้ศรัทธาที่มีปัญญา นะวันนี้วันทำ วันวันพระก็เลยถือโอกาสวันพระวันนี้ไม่ได้เทศก็เปรี้ยวปากก็เลยถือโอกาสมาพูด ให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจในหลักของ พระไตรปิฎกหลักของพุทธพจน์ นะขอขอ คุณงามความดีต่างๆจงต่างๆจงบังเกิดมีแก่พระสงฆ์และญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไปขออนุโมทนา